อ่ะสวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> ต่อไปนะครับนะ ครับ ครับครับ ครับอ่า นี่คือเออ นี่แหละครับนี่เพิ่นเอาดินมาส่งมาสาแล้วก็เพิ่นก็สิลาดปูนหม่องเอ่อที่ว่าช่วงแรกๆที่ใต้ต้นหว้านะครับนะ เออที่ต้นหว้านี่เพิ่นสิเอารู้สึกว่าเพิ่นเอ่อสิลงความเห็นกันเอาปูนมาลาด นี่แหละครับนุ่มอามเพิ่นไปสั่งเหล็กสั่งหยังคือจังไดบุญนะครับเนาะ
รู้ไหมเขาทำหาเจ้าครับ
อืมครับครับครับเดี๋ยวไปครับ เออนี่นะครับเด้อคือบรรยากาศ เออบรรยากาศของปู่ขุนหาญ เออที่พอท้องแลมาเบิงเออเดี๋ยวนี้คือมาเบิงบรรยากาศของปู่ขุนหาญ คิดฮอดคิดถึงเพิ่นนอนบ่หลับครับ เออท่านผู้ชมคือนอนบ่หลับนะครับเด้อ พอท้องแลก็ต้องมาหาเพิ่น เออนะครับเนาะมาหาเพิ่นมาเป็นหมู่เพิ่นก็น่ะว่าคนเข้าคนออก เออว่าจังไดนะ แต่ละมือแต่ละเว้นตั้งแต่ให้โชคให้ลาภมานี่ เออติดต่อกันเออสามงวด เออสามงวดซ้อนนะครับเนาะสามงวดซ้อนเออเพิ่นสิให้ถึงสิบงวดบ่เด้อครับ เออเพิ่นสิถึงสิบงวดบ่เด้อครับเด้อ คือเจ้าว่า เอฟ ซี เออทางใดเพิ่นมา เออ เอฟ ซี ทางใดเพิ่นมานะครับเนาะเดี๋ยวพอทองแลก็สิเข้าไปเออ เออคือเออสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง เออถามเบิ่งนะครับเนาะ ครับเด้อ อ่า อ่านี่คือบรรยากาศ เออนะครับเนาะเออเพิ่นมาซาดิน เออเพิ่นมาซาดินคือบางนี้นะครับเออเพิ่นสิลาด เออลาดปูนนะครับเนาะ อันนี้คือเออชาวบ้าน เออชาวบ้านเฮานี่นะครับเออเพิ่นมาเออสามัคคีกันครับ คือมือนี่เพิ่นสามัคคีกันเออเออมาซอยกันเบิ่งกันแลซอยกันสร้างกันแปลงเออศาลปู่ขุนหาญเออผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เออศาลปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับพอต้องเรียนเขาได้ถามมานะครับนะ เออว่า เอฟ ซี เพิ่นมาแตาไส คือเห็นเพิ่นยางเอ่อมาบริหารนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเนาะวันนี้สวัสดีครับ ถามนะครับ ถามนะครับเออสวัสดีครับ เอฟ ซี มาจากทางไหนครับ สารคามสิครับเด้อนี่เพิ่นมาจากสารคามพอนะนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละครับ มาขอโชคขอลาภเออมาหลีปู่ขุนหาญ เออก็ต้องมีเออแม่ค้าขายลอตเตอรี่เออโชคลาภ ไอ้น้ำนะครับนะนี่คือเอ่อพ่อค้า โอ้เพิ่นขายดี ย่างคักเลยครับด้านนี่เพิ่นมานี่ อ่านี่ครับ ครับเด้อนี่คือ เอ่อ พอทองแหล่ก็มาเอ่อ standby มาเบิ่งบรรยากาศเอ่อปู่ขุนหาญไปไปฝากไปต้อนหมู่เจ้าว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เออบ่เคยขาดนะครับเนาะ เออเพิ่นให้โชคให้ลาภมาแล้วล่ะเออติดต่อกันคือสามงวดซ้อนนะครับเนาะ สามงวดซ้อน อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อขันมาเออสถานที่ปู่ขุนหาญคือผมทวงไปหลายคันแล้ว เออรถที่มา standby อยู่นี่เออพอต้องเรียทวงไปหลายคันแล้ว เข้าทุกคันนะครับนะเข้าทุกคันคันนี้ก็ระวังนะครับนะเออผู้ใดเพิ่นเป็นเจ้าของรถ อ่านี่นะครับเด้อคือบรรยากาศเอ่อกำลังเอาโดรนดินเอ่อปู่ขุนหาญ ท่านผู้ชม เอ่อกำลังเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นเตรียมลาดปูนนะครับเนาะ เอานี่นะครับเด้อคือปู่ขุนหาญนี่ <coughs> ขออภัยครับสถานที่ปู่ขุนหาญนี่กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับเด้อขยายกว้างขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆอันนี้ตะกี้นี่ห้องน้ำย่างอ้อมบ่ได้เลยครับบัดที่นี่ครับขยายวงกว้างมาทางด้านหลังห้องน้ำอีกท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อความศรัทธาของ เอ่อ ผู้เพิ่นศรัทธาปู่ขุนหาญผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภไงเอ่อกับช่องทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมพอต้องเหลือคนเดิมนะครับเนาะมาให้โชคให้ลาภ ครับเด้อนี่บรรยากาศ ตอนนี้ ยังแต่เช้าอยู่ครับเด้อมีมาเรื่อยๆครับถึงไปถึงมา เออมาคารวะปู่ขุนหาญ เออมาจากทั่วสารทิศนะครับเด้อท่านผู้ชม <coughs> นี่คือพอทองแล เออมาสังเกตการมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้หมู่เจ้าเออไปเบิ่งปู่ขุนหาญล่าสุดนะครับเนาะล่าสุด เออนี่ ยังคันใกล้ เสาร์อาทิตย์แห่งสิหลายกว่านี้นะครับเด้อเสาร์อาทิตย์นี้เพิ่นเตรียมสถานที่วงกว้างออกมาเรื่อยๆนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่ครับตะกี้เป็นเอ่อเป็นไถนาเป็นอย่างนี้ครับเออเพิ่นขยายออกมา เออหลายนะครับเนาะเออคือเพิ่นขยายออกมาด้านหลังตะกี้มันยางบ่ได้นะครับแถวนี้แถวพอต้องแลยางอยู่นี่มาที่นี่นี่รถ สวนทางกันได้ครับเพิ่นขยายเกิดขยายออกมากับ เอฟ ซี นะครับเนาะผู้เพิ่นเอ่อศรัทธากับปู่ขุนหาญผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภ อ่าก็มาซอยกันพัฒนาปู่ขุนหาญปู่ขุนหาญนี่เพิ่นอยากดังนะครับเนาะ เอ่อคือเพิ่นอยากดังเพิ่นว่า เพิ่นสิให้ถึงสิบงวดบ่เด้ครับ เพิ่นให้ถึงสิบงวดบ่เด้ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้มาขอโชคขอลาภหรอกครับ มาเบิ่งบรรยากาศปู่ขุนหาญ แต่ว่าผมสิมี มาบอกให้ท่านผู้ชมติดไม้ติดมืออยู่เพราะว่า ผมสิบอกเรื่องปู่ขุนหาญให้สตังค์ผมอีกแล้วครับนะ ปู่ขุนหาญให้สตังค์ผมอีกแล้วเพราะว่างวดนั้นที่ว่าเออหลังจากหยุดบั้งไฟปู่ขุนหาญให้สตังค์ยี่สิบบาทมาที่นี่ปู่ขุนหาญให้สตังค์พอทองแลสองบาทครับ เหรียญบาทสองเหรียญนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมสิ บอกที่หนึ่งว่าอยู่เหรียญบาทนั่น ว่าเป็นเลขอย่างนะครับเนาะเออเที่ยวนั้นที่ว่าได้เงินได้สตังค์นั่นเออ เออที่ว่ายี่สิบบาทไปบอกกับเบ้าชัย เบ้าชัยว่าอย่าสิว่าเด้อมีเลขสี่สองก็มีดีนะครับเด้อบัดที่นี่ คือคือในเลขท้ายเงินนั่นผมเพิ่งนึกได้ว่าผมเพิ่งเพิ่งนึกได้ว่า เออ มันสิเป็นสี่สองศูนย์โอ้ยสี่ศูนย์สองครับ เอ่อสี่ศูนย์สองถ่ายเงินนั่นแต่ว่าเพิ่นให้เอ่อสี่สอง ภาคหลังมามันก็ออกศูนย์สี่นะครับเด้อถือว่าเพิ่นให้สองงวด เอ่อที่ผ่านมาบัดที่นี่ ปู่ขุนหาญให้เงินพอต้องแลสองบาทครับท่านผู้ชม สองบาทเดี๋ยวผมสิเบิ่งเอ่อ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ว่าในเหรียญบาทนั้นมันพ่อสอเท่าไหร่รัชกาลที่เท่าไหร่ พอต้องแลได้โดยบังเอิญเงินสองบาทนี่ นะครับเนาะเอ่ออยู่หน้าเอ่อปู่ขุนหาญครับ เบิ่งนะครับนะแต่ว่าผมก็ไปถามเบาชัยอีกมื้อนี้ เอาเงินสองบาทไปให้เบาชัยเบิ่งพ่อสอ ฮู้บ่ครับ เอาบอกโดนละ ไหนๆก็มาหรอก เออพ่อสอที่เบาชัยก็ไปพ่อเบาชัยก็ไปเบาชัยทวงอีกเบาชัยว่าเลขท้ายละลงนั่น เออ ตัวใดนอ ตัวใดนอเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมเด้อ เก้าสามหก โอ้ห้าสามหกครับลงถ่ายบนเป็นเก้าสามหกเออพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ห้าสามหกนะครับเด้อท่านผู้ชมที่เออ เออเลขอยู่ในสตังค์เหรียญบาทสองเหรียญแต่ว่าเหรียญหนึ่งผมมาท่านในเบิ้งผมให้เบาใช้เบิ้งแค่เหรียญเดียว เออคือเหรียญนั่นเป็นรัชกาลที่เก่า มันสิมีรัชกาลที่เก้ากับกับรัชกาลที่สิบบ่ได้ครับนะผมบ่แน่ใจเออเหรียญบาทสองเหรียญนะครับเนาะผมสิเอาให้หมู่เจ้าเบิ่งดีบ่เดี๋ยวครับนะเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งอยู่ดอกนะให้ผมถ่ายบรรยากาศเออปู่ขุนหาญจักก่อนเออเป็นครึมๆเด้อครับมื้อนี้เออเป็นครึมๆเป็นบรรยากาศดีเป็นบ่ฮ้อนเนาะครับเนาะ นี่พอต้องเรียกก็มายืนเออ standby อยู่ด้านหลัง ตะกี้มองที่ผมยืนนี่ยืนเป็นป่าเด้อครับเป็นไถนา ยืนบ่ได้เด้อครับมาที่นี่นี่เป็นเห็นบ่ครับขยายพื้นที่ออกมาอืม นะครับเนาะขยายพื้นที่ออกมาไปขอปู่ขุนหาญเพิ่นอยากดัง สวัสดีครับเป็นถนนเห็นบ่ครับถนนน่ะที่เป็นเห็ดเป็นเกาะกลางนะครับเนาะเห็ดเป็นถนนสวนทางกันได้เลยปู่ขุนหาญนี่ขอโชคขอลาภให้งวดนี้สามตัวตรงๆคักๆไปก่อนเนาะครับเนาะจังว่ากันอืม นะครับอ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนะครับเด้อ
ได้รางวัลที่หนึ่งได้เห็น
รางวัลที่หนึ่งได้เห็น
เดี๋ยวมันหาอีกเออ โอ้ยกันเที่ยวมาดีแรงพันไป
อ่านี่นะครับเด้อก็มากราบมาไหว้กันเอ่อบ่ขาดสายนะครับเนาะ เอ่อมากราบมาไหว้กันบ่ขาดสาย เอ่อคือมาเรื่อยๆเอ่อผู้ไปก็ไปผู้กลับก็กลับมื้อนี้คืออากาศดีบ่ฮ้อนเด้อครับเด้อ เอ่อปู่ขุนหาญเพิ่นบ่ให้แดดให้ฮ้อนเด้อมื้อนี้นะครับเนาะ อ่าท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ เพิ่นบ่ให้แดดให้ฮ้อนนะครับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เอ่อร่มรื่นร่มเย็น เอ่อจากฮ้อนๆจากฮ้อนๆ เอ่อสิบ่ฮ้อนนะครับเนาะ
ยายอยู่นี่เนาะหามีคนมาหลายอยู่ยาย คนหลายเนาะ
เอ่อนี่คือมื้อนี้เออพอต้องแลมาเก็บบรรยากาศเออปู่ขุนหาญ เออมาเก็บบรรยากาศนะครับเนาะ นะครับเด้อ บรรยากาศที่หมู่เจ้า เราจะได้เห็นล่าสุดนะครับเนาะอันนี้คือล่าสุด เอ่อที่ผมมาเบิ่ง คิดฮอดคิดถึงปู่ขุนหาญ นะครับเนาะ
เยี่ยม เพราะไอ้โอ้ยเปิดบ้านไป
นี่นะครับก็คือเออพอต้องแลก็สิเออมาเบิ่งบรรยากาศ เออคือมาเบิ่งบรรยากาศเออซ้ำนี้นะครับเด้อเดี๋ยวพอต้องแลก็สิ เออ เป็นคือเพิ่นมาขอโชคขอลาภ เออคือมาส่องให้หมู่เจ้าเบิ่ง เดี๋ยวพอต้องแลก็สิ บอกให้รู้เพิ่นฮู้ซะ อ่าเพราะปู่ขุนหาญเพิ่นอยากดังนะครับเนาะ ปู่ขุนหาญเพิ่นอยากดัง หางประทัด เออคือหางประทัด
เลขสองเก้าเขาว่าเขาฝันดีอยู่เท่าไหร่ ผู้ใดสื่อว่าเขาฝันดีอยู่สองเก้า
ว่าสิมานี่บ่ คือ
เอองวดนั้นมาเนี่ยเลขตัวเก้านั่นล่ะ
ลองเก้าที
นุ่มอามว่าให้สองเก้าสองหกสองเก้า เพราะว่าเขาซื้อมาขึ้นก็ฝันดีเลยอีจอยวันสองเก้า
โอ้ครับ
อีอัน นั่งจอยอยู่นะ ฝันดี
หางประทัด
แทบสองเก้าอายุเด้อป่วย เอาต้นนั้นเราเอาให้ดังๆโลด
สองเก้าสิเออ เรียกนุบามใด
สอง สองหกสองเก้ากลับหัวลง
เออ
สองหกสองเก้าหัวลง ต้องสองหกสองเก้า
เออเดี๋ยววันที่นี่ ฟังดีๆนะ พอต้องแลก็สิบอกเลขอยู่ในช่องนี่ก็สิปิดกล้องล่าเลยนะครับเนาะอืมคือพอต้องแล
โอ้ยมวนสักเมื่อโลด
อ้าว ฟังนะครับนะ อันนี้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิเว้าต่อหน้าปู่ขุนหาญ
จ้ะ
ปู่ขุนหาญให้เงินพ่อทองแหล่สองบาท เอองวดนี้ให้สตังค์สองบาท เออ พ่อทองแหล่บอกเทียเดียวนะครับนะ เอออยู่ได้สตังค์นั่น งวดที่ว่าเพิ่นให้เงินยี่สิบบาทนั่น เอาไปให้บ่าวชัยบ่าวชัยทวงเลขสี่สอง เออบ่าวชัยทวงเลขสี่สอง มาที่นี่งวดนี้สองบาทเอาไปให้บ่าวชัยบ่าวชัยกับทวงอีกครับ แต่ว่าบ่ได้ทวงล่วงหน้า อ่านะครับนะเอองวดประจำวันที่ เอ่อหนึ่ง หนึ่งเมื่อก่อนหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คือเหรียญบาท
เอาไป
ปู่ขุนหาญ
เนี่ยออก
เออให้ พอทองแหล่นะครับนะ ห้าสามหกตัวเดียวนะครับนะห้าสามหกตัวเดียวท่านผู้ชม เออนะครับเนาะตัวเดียวโดดๆเออ
คนนี้ออกคุณแม่ไป
ผู้ใดกะ
เอาไป
เอ่อให้เบิ่งเป็นแนวทางฟังเป็นแนวทางที่พอทองแหล่เออมาฝากมาตอนพระเจ้า เป็นราชการที่เก่านะครับเนาะ ห้าสามหก ตัวเดียวโดดๆสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งตอนท่านผู้ชม นี่คือโดดๆตัวเดียวคือพอทองแหล่ไม่โชคให้ลาภมือเออพอทองแหล่ฝันหรือว่า เออมา เบื้องบรรยากาศไทยเอาบรรยากาศปู่ขุนหาญมื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลา เออ เออปูเออ หมู่เจ้าเออเป็นบรรยากาศซ้ำนี่นะครับนะ เออผมจะขอลาไปสบาย มาภาพพระเจ้าพระบรรยากาศปู่ขุนหาญเอาที่นะครับเอองวดหน้าขอให้หมู่เจ้า เออได้โชคได้ลาภในกับปู่ขุนหาญนะครับนะสวัสดีครับพ่อทองแหล่คนเดิม